คุณเคยสูญเสียคนที่รักไปจนแทบขาดใจหรือไม่ เรื่องราวของพระกิสาโคตมีเถรี ภิกษุณีผู้ผ่านความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูก จะเป็นบทเรียนอันลึกซึ้งเกี่ยวกับความตาย กิสาโคตมี แม่ผู้สูญเสียลูกน้อย นางอุ้มลูกที่ไร้ลมหายใจ เดินขอให้ใครสักคนช่วย แต่ทุกบ้านบอกว่า เราเองก็เคยสูญเสีย จนพระพุทธเจ้ามอบโจทย์ไปหามัสตาร์ดซีดเมล็ดหนึ่ง จากบ้านที่ไม่เคยมีใครตาย นางหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ เพราะทุกบ้านเคยผ่านความตายมาแล้ว วันนั้นนางได้เรียนรู้ว่า ความตายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครหนีพ้น และการเข้าใจมันอาจเป็นการปล่อยวางที่แท้จริง ในที่สุด เธอก็เข้าใจว่า ความตายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่มีใครสามารถหลีกหนีพ้นได้ เธอจึงนำศพลูกไปเผา และออกบวชเป็นภิกษุณีด้วยการปฏิบัติธรรม พระกิสาโคตมีเถรี สามารถเอาชนะความเศร้าโศก และเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง และเปลี่ยนแปลงไปในที่สุด